แทบแยกไม่ออกนึกว่าหลวงพี่ลงสมัครเอง กลายเป็นสีสันในโลกโซเชียลเป็นอย่างมากเลยทีเดียว เมื่อมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพป้ายหาเสียงเลือกตั้งในจังหวัดลำปาง แต่ก็ต้องสะดุดตากับป้ายอันหนึ่งที่มีรูปพระอยู่ในป้าย ก็นึกว่าหลวงพี่จะลงหาเสียงที่ไหนได้ อ่านข้อความในป้ายดีๆ เป็นการชวนสวดมนต์ข้ามปี ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้นั่นเอง โดยเนื้อหาภายในป้ายได้ระบุว่า วัดพร้อมแล้วได้เวลาชาวพุทธสวดมนต์ข้ามปี 31 ธันวาคม วัดถ้ำขุมทรัพย์จามเทวี เวลา 22 นาฬิกาเป็นต้นไป เรียกได้ว่าป้ายดังกล่าวกำลังเข้ากับกระแสการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในเร็วๆนี้นั่นเอง ถือว่าเป็นการสร้างสีสันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ